สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการ ดี ซี เอ ผ่านแอปพลิเคชัน Streaming Fund Plus เริ่มจากการทำความรู้จักกับการ ดี ซี เอ กันก่อนนะครับ ดี ซี เอ คืออะไร ดี ซี เอ ย่อมาจาก Dollar Cost Averaging เป็นวิธีการลงทุนรูปแบบหนึ่งที่ถัวเฉลี่ยต้นทุน โดยการลงทุนอย่างต่อเนื่องในแต่ละงวด ด้วยเงินลงทุนจำนวนเท่าๆกัน โดยไม่คำนึงถึงราคาของสินทรัพย์ลงทุนณขณะนั้น ซึ่งเป็นการตัดอารมณ์ความรู้สึกออกไป ทำให้เกิดการลงทุนอย่างสม่ำเสมอ และสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว โดยมีเงื่อนไขว่าสินทรัพย์ลงทุนที่จะทำการ ดี ซี เอ ก็ควรเป็นสินทรัพย์ลงทุนที่มีแนวโน้มของราคาที่จะสูงขึ้นในอนาคต เช่นหุ้น หรือกองทุนรวมหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานดี มาดูตัวอย่างการลงทุนแบบ ดี ซี เอ ให้เห็นภาพไปพร้อมๆกันนะครับ จากตารางจะเห็นว่าหากราคาหน่วยลงทุนที่เราต้องการซื้อเฉลี่ยแกว่งอยู่ในช่วง หกถึงสิบหก บาท ถ้าเราตัดซื้อเฉลี่ยทุกเดือน เดือนละ ห้าพัน บาท เราจะได้ต้นทุน เก้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อหน่วย ต่ำกว่าราคาหน่วยลงทุนในเดือน สิบสอง ที่ปิดไป สิบหก บาทต่อหน่วย โดยเราจะได้จำนวนหน่วยลงทุนประมาณ หกพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หน่วย และใช้เงินไป หกหมื่น บาท หากเราซื้อทีเดียวเมื่อสิ้นปีที่ราคา สิบหก บาทต่อหน่วย ด้วยเงินจำนวน หกหมื่น บาทเท่ากัน เราจะได้หน่วยลงทุนเพียง สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หน่วย เห็นได้ชัดเจนเลยว่าน้อยกว่าวิธีที่เราซื้อเฉลี่ยด้วยแนวทาง ดี ซี เอ การลงทุนแบบ ดี ซี เอ ก็มีข้อจำกัดเหมือนกันนะครับ ข้อจำกัดของ ดี ซี เอ คือการได้ราคาเฉลี่ยของสินทรัพย์ ซึ่งนักลงทุนต้องยอมรับว่าผลตอบแทนที่น่าจะได้รับอาจจะไม่เทียบเท่ากับการลงทุนแบบจับจังหวะ ช่วงที่ราคาของสินทรัพย์ต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐานได้ กลับมาดูที่ตารางเดิมในการยกตัวอย่างนะครับ หากเราจับจังหวะลงทุนในช่วงเดือนที่ ห้า ที่ราคา หก บาท ราคาต้นทุนที่เราได้ก็จะถูกกว่าราคาต้นทุนจากวิธีการ ดี ซี เอ ครับ การลงทุนแบบ ดี ซี เอ จึงเหมาะกับนักลงทุนมือใหม่ที่ยังไม่ค่อยมีความรู้เรื่องจังหวะการซื้อขาย หรือนักลงทุนทั่วไปที่ไม่มีเวลาติดตามตลาดมากนัก ซึ่งวิธีการลงทุนนี้สามารถเริ่มต้นได้โดยไม่ต้องใช้เงินเยอะ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสะสมหน่วยลงทุน และสร้างวินัยในการออมการลงทุน แถมช่วยให้ได้มีโอกาสลงทุนในช่วงเวลาที่สินทรัพย์ลงทุนมีราคาลดลงจากความผันผวนระยะสั้น และช่วยให้ได้ลงทุนได้อย่างสบายใจ ไม่ต้องคอยจับจังหวะลงทุน โดย ดี ซี เอ กับบลจ. ทาลิส สามารถทำได้ผ่าน สาม ช่องทาง คือ หนึ่ง ยื่นเอกสาร สอง Talis เอ เอ็ม ออนไลน์ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ สาม แอปพลิเคชัน Streaming Fund Plus สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำการ ดี ซี เอ ผ่านแอปพลิเคชัน Streaming Fund Plus ครับ หลังจากที่ท่านได้ทำการเปิดบัญชีผ่านระบบ e-Account Opening และได้รับการอนุมัติการใช้บริการธุรกรรมทางอินเทอร์เน็ต และแอปพลิเคชัน Streaming Fund Plus แล้ว คลิกสมัครใช้บริการ เลือก Selling Agent Talis เอ เอ็ม กรอกข้อมูลเพื่อส่งคำขอเปิดบัญชี ตั้ง Username และ Password หลังจากที่คำขอใช้บริการ Streaming Fund Plus ของคุณได้รับการอนุมัติแล้ว จะมีอีเมลแจ้งให้ท่านทราบ วิธีการล็อกอิน เลือก Selling Agent เป็น Talis เอ เอ็ม และล็อกอินด้วย Username และ Password ที่ตั้งไว้ คลิกเพิ่มอุปกรณ์ใหม่ ใส่รหัส โอ ที พี ที่ได้ผ่าน เอส เอ็ม เอส ตั้งพิน หก หลักสำหรับการยืนยันคำสั่งต่างๆ สำหรับขั้นตอน ดี ซี เอ คลิกซื้อขายกองทุน เลือก ดี ซี เอ เลือกกองทุนที่ท่านต้องการ ดี ซี เอ เลือกความถี่ของการทำรายการว่าจะเป็นรายเดือนหรือรายสัปดาห์ สำหรับมนุษย์เงินเดือนที่ต้องการรักษาวินัยการออม แนะนำให้ตั้ง ดี ซี เอ เป็นรายเดือนครับ เลือกวันที่ต้องการเริ่มต้นและสิ้นสุด หรือจะยังไม่กำหนดก็ได้ครับ เพราะสามารถยกเลิกได้ทุกเมื่อ หลังจากนั้นใส่จำนวนเงินที่ต้องการ ดี ซี เอ และเลือกวิธีการชำระเงิน คลิกต่อไป หลังจากนั้นกดยืนยันการทำรายการ ใส่รหัสพิน หก หลัก เพื่อยืนยันคำสั่งการทำรายการ สำหรับการยกเลิกคำสั่ง เพียงคลิกที่คำสั่งที่ต้องการยกเลิก คลิกยกเลิกคำสั่ง ดี ซี เอ จากนั้นใส่รหัสพิน หก หลัก เพื่อยืนยันคำสั่งการยกเลิกครับ หากมีปัญหาในการใช้งาน ท่านสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ช่องทางการติดต่อในกล่องข้อความด้านล่างได้เลยครับ ขอบคุณครับ